ไม่ได้เก็บห้องนี้มาเกิน 3 ปีได้
และหนึ่งโอเคค่ะทุกคนยืด
มันถึงวันที่จะต้องไปเรียนจริงๆ ฮัลโหล Good morning วันนี้คือวันที่2ที่กลับไทยมา แล้ววันนี้เราก็ชวนมามามา pilates สำเร็จ คือตั้งแต่อยู่ไทยก็คือไม่เคยเล่น pilates เคยเล่นแค่ที่อังกฤษที่เดียวแล้ว ที่อังกฤษมันก็มี choice น้อยมาก เพราะเมืองที่เราอยู่คือมันเล็ก แล้วก็เคยเล่นแต่ reformer วันนี้เราจะไปเล่น Tower Pilates แต่จองแบบ Class Foundation ไปเพราะว่าพามามาไปด้วย แล้วเราก็ยังไม่เคยเล่นด้วย ตื่นเต้น
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ทดลองค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นไหม
ดึงกลับมา โอเคหนึ่งรอบนะ6รอบค่ะขออีก5ครั้งไม่ไหวขายกชิดชนกันได้เลยนะยืดตัวขึ้นยาวโค้งตัวแล้วดึงเข่าเข้ามาดึงเข่าเข้ามาแขนตรงต่อและหนึ่งโอเคค่ะทุกคนยืดตัวขึ้นอีกท่าหนึ่งค่ะเล่นแค่มือสองข้างเปลี่ยนจับคว่ำเป็นจับยังไงให้หน่อย
จะถ่ายอีกนานไหม สู้กินหน่อย
ชีส ชีส ชีสก็คือย้อนแสง
I need to do is work on my vanity. As you can
Welcome to my room. รกมากรู้ เราจะเริ่มด้วยการเก็บห้องนี้ ที่ตอนนี้คือรกมาก เราไม่ได้เก็บห้องนี้มาแบบอย่างต่ำเลยนะ 3 ปี ไม่รู้นะว่าจะมีใคร relate กับสิ่งนี้หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อเราไปเรียนต่างประเทศห้องเราจะค่อยๆ transform เป็นห้องเก็บของ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มทำความสะอาดกัน จุดแรกที่เราจะทำก็จะเป็น closet ตรงนี้ข้างหลัง ตอนเรากลับมาใช่ป่ะ เราก็เริ่มเคลียร์ closet ไปนิดนึง เพราะว่าเสื้อผ้าเก่าที่เราไม่ได้ใช้นานๆ มันจะมีกลิ่นที่มันแบบกลิ่นมันเก่าๆเก็บป่ะ เราก็ต้องโละ อันไหนที่ยังใช้อยู่เราก็จะเอาไปซัก แล้วก็เดี๋ยวแบ่งมาบริจาค
Work is social media. That's like my number one.
ตรงนี้เป็นตู้ฝั่งขวาสุดใช่ป่ะที่จะเป็นแบบ ไม่ได้ ก็เคลียร์ไปเยอะอยู่ เคลียร์พวกเสื้อผ้าเก่าออกไปซักอย่างที่บอก แล้วก็ตรงนี้จริงๆมันมีพวกชุดนักเรียนชุดนักศึกษาชุดแบบสมัยก่อน แล้วก็เอามาพับลงในอันนี้เก็บไว้ นี่คือครั้งแรกของชีวิตที่เราจะเรียงเสื้อผ้าเป็นสีๆแบบนี้
That is recently, you guys know I have like such a fixate on the mental health, and I feel so much better. So I like work In documentaries. I am gonna go to bed. I'm really tired, as you can probably tell. I'm remember weird because I never make it and I always crave it. So I was like, oh my God, I'm just gonna make it tonight because I
เหนื่อยแล้วไม่อยากทำเลยเมื่อกี้แอบอู้ไปแล้วนิดนึงด้วย
We do is not outside of you, it's actually so we always look to things outside of ourselves. A lot of the tools that we have were sort of our emotions is our now studies actually show that when you look at like learning about themselves. But I
วันนี้เราจะไปเรียนขับรถครั้งแรกในชีวิตกัน ตื่นเต้นแล้วก็กลัว แบบ nervous อะ คือไม่ได้เรียนขับรถสักทีจนตอนนี้อายุ23 คือตอนแรกอะที่ป๊าถามว่าจะเรียนไหมรอบนี้ ก็คิดว่าก็คงเรียนเผื่อแบบ ทำงานมันต้อง require การขับรถอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งแบบมันถึงวันที่จะต้องไปเรียนจริงๆ เมื่อวานคือแบบค่อนข้างกังวลมากนิดนึงอะว่าจะขับได้หรือเปล่า เพราะปกติก็นั่งอย่างเดียวมาตลอด แล้วพอจะขับรถก็ กลัวนิดนึง กลัวอุบัติเหตุอะ กลัวทำให้คนอื่นแบบเดือดร้อน ตั้งแต่กลับไทยมา 20 วันแล้ว ก็ ปรับตัวได้แล้วแหละขณะนี้ พยายามกลับเข้ารูทีนการออกกำลัง เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังมาสักพักเลย ช่วงก่อนกลับอะ คือจะไปเที่ยวเยอะมาก กลับไทยกินแซ่บเกินกลับมา2อาทิตย์คือน้ำหนักขึ้นแล้วแบบโลครึ่งอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็เลยลองใช้ Classpass ใช่ป่ะ ก็คือจะพอไปหลายๆที่ แล้วสุดท้ายก็คงค่อยเลือกสตูหนึ่ง ไม่ก็ใช้ Classpass ต่อไป เพราะนี่ก็ เป็นคนชอบลองอะไรแบบหลายๆอย่าง
อันนี้จะเป็นทดสอบการตัดสินใจมันเหมือนกับว่าอย่างสมมติน้องกำลังขับรถ
It's actually fun.
สนุกมากครับ เหมือนเคยขับเลย
เหมือนไม่เคยขับเลย อาหารญี่ปุ่นที่ไทยคือ วันนี้หิวน้ำดิ
มีสเต็กหอยเชลล์
ปกติน่าจะเป็น ไม่เรากินอะไรครีมเห็ดทรัฟเฟิลหรือครีมเห็ด
ทรัฟเฟิล